<laughs> เขาเดินผ่านไปเขาหัวเราะเขาบอก <laughs> เธอคุยกับสตรอเบอรี่เหรอวะสันบะโอ้ย เนี่ย เยอะมากเลยอ่ะ ใครจะเอามั่งจะเก็บไปเพื่อ เขาเปิดสวนแล้ว สดๆจากสวนเลยสตรอเบอรี่เยอะๆโลนึงก็ประมาณ100 กว่าบาทเนาะ เพราะมันลูกใหญ่อ่ะมันก็100 กว่าบาทอยู่หรอกดูสิ เก็บได้เยอะแล้วขนาดแค่นี้ขนาดไปไม่ไกลนะ ขี้เกียจเดินไกลเพราะว่า ทางโน้น นู่น4 ไร่ 5 ไร่สวัสดีค่ะคุณยายโชมจากคุณนางเนาะ4 ไร่ 5 ไร่เนี่ย เขาปลูก ลูกนี้ก็สวย คนก็เริ่มมานะ มันเย็นแล้วคนก็เริ่มมา เนี่ยถ้าอยู่ใกล้ๆอยากจะเก็บไปฝากเนาะใครเนาะ เนี่ย เยอะมากเลยพี่นายพลขอบคุณนะคะคุณนาง สาวกาฬสินธุ์ก็จะไลฟ์อยู่นี่แหละ ตอนแรกเขาให้เดินไปอ้อมไปโน่นไกลทีนี้สาวกาฬสินธุ์เดินมาเจอตรงนี้ คุณนางสวัสดีค่ะจากพี่นายพลเนาะ ก็เลยไม่ไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้แหละ เก็บเอาอยู่ตรงนี้แหละ ทำคลิปอยู่ตรงนี้แหละ อยู่สองต้นอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ทำอยู่สองต้นตรงนี้แหละไม่ไปไหนแล้วเดินอุ้ยนั่นนั่นไปเด็ดของเขาร่วงเลย ลูกนี้ ไม่เอา เนี่ยเอาลูกแดงๆฉ่ำๆลูกไม่ใหญ่มากใหญ่มากก็ไม่อร่อยโอ้ร้อน ร้อนตับแตกเลยดูดิ ดกมากเลย เนี่ยดูสิ ดกมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะพี่นายพลขอบคุณนะคะ มาเก็บสตอรี่กับสาวกาฬสินธุ์เด้อสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ เบิ่งเนี่ย สองข้างสองทาง ไม่รู้จะเจ็บจันไหนจะเอาพี่ก็เสียดายน้อง เยอะมากเลย ดูดิ เอาปี้ก็เสียดายน้องเอาน้องก็เสียดายปี้ งั้นก็เลยเอาตั้งปี้ตั้งน้องเลยใช่ไหมเนี่ยดูสิสามลูกนี้ก็สวยมากเลยดูสิ คนเขาเดินไปนู่นเราไม่ไปหรอกเราเอาแค่นี้แหละ อยู่ใกล้ๆถ่ายคลิปแค่นี้แหละไม่ไปไกลหรอก เนี่ยเก็บแค่นี้ก็จะเต็มกะละมังแล้วอ่ะ เนี่ย มันเยอะมากเลย พาตั้งใจจะมาทำคลิปไงถ่ายคลิป ขอบคุณนะคะ ไปละ โอ้ย เนี่ย ตูดก็แฉะเลยไม่รู้ไปนั่ง ทับสตรอเบอรี่ตรงไหน โอ้ย <laughs> วางถุงกองไว้เลย เนี่ยดกมากเลยดูสิ ดกมากเลยดูสิ เห็นไหม เต็มเลย ดกมากเลยจนเดินไปไหนไม่ถูกอ่ะ ลงตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ ดูดิ สตรอเบอรี่ มาได้จ้ะเด้อ มาเก็บน้ำกัน เก็บน้ำสาวกาฬสินธุ์เด้อ มีแต่หน่วยงามๆ ขอบคุณนะคะ พี่นายพลที่ยังอยู่เป็นเพื่อนเนาะ ทำคลิปเก็บสตรอเบอรี่ไลฟ์สด เมื่อกี้ก่อนขึ้นลืมไอ้นั่นน่ะพี่นายพล ลืมไฮไลท์ไง ลืมว่าตัดไฮไลท์ ลืมกด เดี๋ยวต้องถ่ายคลิปเอาอีกต่างหากลง สรรหามาพี่นายพลสวัสดีค่ะ คนรักถิ่นเนาะ ขอบคุณนะคะ คุณนาง โอ้ย ได้เป็นกะละมังแล้วนะ เนี่ย ได้เป็นกะละมังแล้ว ขนาดเดินเข้ามาไม่ถึง คืบเลยอะ เดินเข้ามาจากไอ้ตรงที่เขาให้ชั่งกิโลไม่ถึงคืบเลยอะ ดูสิ ไปไม่ถูกเลยอะ อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน ไปไม่ถูกเลยดูสิ มันเยอะอะไรขนาดนี้ ดูสิ เยอะอะไรขนาดนี้ ไอ้ต้นนี้ยังไม่สุกเยอะ เดินไม่ไกลหรอกแต่จะถ่ายคลิป แต่หาเอาแต่ลูกฉ่ำๆ เอาลูกไม่ฉ่ำไม่เอา ฉ่ำๆ หวานๆ ฉ่ำๆ ที่บ้านเรานึกถึงที่บ้านเราตอนที่ไปเที่ยวเมืองไทยน่ะ ลูกไม่ไอ้นี่เลย ไม่น่ากินเลย โลนึง คนก็ยังซื้ออยู่นี่ละโอ้ย ดูสิ เปิดดูตรงนี้ เปิดไปทางไหนก็เต็มอยู่ สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย เก็บไปเยอะๆไปแจกใครเนาะ เอาไปเยอะๆจะเอาไปแจกใครเนาะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา เนี่ยนี่ก็ได้เยอะแล้วนี่ เดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้กัน อึ๊บ กระเป๋าเอาไว้ตรงนั้นแหละ นั่งตรงนี้กัน <laughs> ดูสิเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูสิ เห็นไหม เยอะมากเลยอ่ะ คนเริ่มมาแล้ว คนเขาเริ่มมาแล้ว มันเย็นแล้ว สาวกาฬสินธุ์ก็เลือกไม่ถูก นี่ก็ได้เยอะแล้วนี่เห็น จะกินหมดไหมล่ะ เอาไปเดี๋ยวโดนผัวด่า หมุนกล้อง <laughs> เก็บไปเยอะๆ ไปเจอ ดูสิ เห็นไหม แดงเต็มเลย เก็บไปเยอะๆ เดี๋ยวผัวก็ว่าอีก เก็บมาทำไมเยอะแยะ ก็คนมันเห็นเนาะ เห็นแล้วมันก็อยากได้ ก็เก็บ มันจะเละ กินไป คนเขาก็เยอะ คนกำลังเริ่มมา มากินด้วยกัน หวานเจี๊ยบเลย เขาเปลี่ยนเวรกันคนเฝ้าสวน คนสองคนหนึ่งมาคนหนึ่งกลับเขามาเปลี่ยนเวรกัน เพราะว่าเขาเปิดถึง6 โมงเย็น หวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวนะ หาลูกหวานๆมากินเลย เนี่ย หวานเจี๊ยบเลยเก็บจากต้น นี่สวนสตรอเบอรี่ทั้งนั้นเลย ขอบคุณนะคะ <laughs> มามามากินนำกัน ฮ้อนไหม อันว่าแม่นฮ้อนดอกไข่ขนมันหลาย หวานหวาน สดจากต้น <laughs> สาวกาฬสินธุ์ไม่ไปไหนแล้วคุณนาง อยู่ต้นเดียวนี่แหละไม่ไปไหนแล้วมันเยอะเกินดูดิ ดูดิ เยอะทั้งนั้นเลยดูดิ เปิดใบขึ้นก็ยังงั้นเห็นไหม เต็มเลยอ่ะ กำลังสุก เนี่ย เนี่ยลูกเบ้อเริ่มเลย เอาลูกเนี่ย นอนเก็บอยู่ตรงนี้แหละ เนี่ย คนเขาก็มาเก็บเนาะ เขาก็ชอบ มันเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งเนาะ หาเลือกเอาแต่ลูกสุกๆ ไม่ต้องไปต้นไกลหรอก อยู่ต้นเดียวนี่พอเลยนี่ แต่คนเขาก็เดินไปนู่น ไปนู่น ไปนู่น เดินไปไกลๆ ประมาณ 4-5 ไร่อยู่ <laughs> ฮัลโหล
Nur.
<laughs> Ja, <laughs> nur mehr hier. Das so bio. Muss ich nicht so weit.
Ja, aber sie hat mir gesagt,
<laughs> Ja. <laughs> น้องเอ้ยพุ่นนะสะอ่อนหลายเบิ่งนี่ หากระเป๋าค่ะไปนำกันกระเป๋าค่ะสิเหีย พี่น้อง ตรงนี้สิกำลังสุกแดงใจวาย สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ มื้อนี้บ่มีหยังเด้อ มีแต่สตรอเบอรี่มาโซ่ สะอ่อนว่าแม่นหยังดอก พุ่นน่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ พุ่นน่ะ บ่เห็นชัดเนาะ คือบ่เห็นชัดเนี่ยปะ พุ่นน่ะ สตรอเบอรี่ มันคาใบเนาะพี่น้องเนาะ มันคาใบ มันสิให้เบิ่ง อย่าเวียนตาเด้อ เนี่ย แม่นเบิด นี่แต่หน่วยงามๆ ใหญ่ๆ สตรอเบอรี่ พี่แดงเอ้ย มาเก็บเด้อ บ้านสาวกาฬสินธุ์เก็บแล้วเด้อ สตรอเบอรี่นี่ นี่ แต่ลูกงามๆ บ้านสาวกาฬสินธุ์เก็บแล้ว นี่นั่นปะ เขาบอกให้ไปเก็บไกลๆ ว่าซั่นแล้วปะ ไปลูก ขานย่างไกล เมื่อย แต่อยู่นี่ก็บ่อึดบ่อยากละ จักสิไปเก็บใส่กระดอกกระเดีย ขานย่างพี่น้อง พายกระเป๋าไปนำเต็ม อุยุอะยะเนาะ พุ่นน่ะ อันนี้ก็จุ่มเดียว นี่ มีแต่งามๆ พอเอาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ แต่หน่วยงามๆ ซุมร้านอาหารเป็นแต่มาเอาอยู่ เขาเจ้าไปเฮ็ดอันพุ่นน่ะ เจ้าไปเฮ็ดขนมหวานขาย ไปเฮ็ดกินกับไอศกรีม เอาไปกินกับไอศกรีมพุ่นน่ะ แม่นเบิดหมู่นี่ กินกับไอศกรีมพุ่นน่ะ หลายคัก คันเวียนตาก็ขอโทษเด้อพี่น้อง ลางเทื่อจับกล้องเนาะ อยากให้พี่น้องเห็นนำมันนะ โอ้ย ไม่เน่าบ่เอาเด้อ แม่นเบิดพุ่นน่ะ ประมาณ 4 ไร่ 5 ไร่พุ่นล่ะพี่น้อง เขาบอกให้ไปเก็บเลิกๆ สาวกาฬสินธุ์ก็ย่างมาฮอดนี่ล่ะ อยู่นี่มันก็บ่อึดล่ะพุ่นน่ะ บ่ไปฮอดเลิกดอก เมื่อย คร้านย่าง มีแต่สินั่งกินนั่นล่ะ นั่งกินอิ่มแล้วก็สิเมือ หวานหวาน หวาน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  แจ่มบ่พี่น้อง ลางเทื่อแดดมันส่องสาวกาฬสินธุ์บ่เห็น แต่จุกนี่ก็พอแห้งแล้วนี่ ซิมเบิ่งจุกนี่กันเด้อ หวานบ่ เพิ่นหัวเราะสาวกาฬสินธุ์อัน ผู้กระเจ้ามาเก็บสตรอเบอรี่ สาวกาฬสินธุ์อันไลฟ์สดแล้วก็นั่งบอกเอ้า เธอบอกกับสตรอเบอรี่ติว่าซั่นเออซั่นดอก เพิ่นว่าสาวกาฬสินธุ์นั่งเว้ากับบักสตรอเบอรี่ สมหน่อยนี่สม ทางนี้มันถึกแดดแล้วพี่น้องแดดแห้งทางนี้มันสิ เริ่มเน่าละ แดดแห้ง แดดมันแห้ง บ่แสบอีหลีทาง ข้ามไปเก็บเอาทางใหม่กัน เอากับ โอ้ย ตอนนี้ก็ได้หลายล่ะ คุณน่ะ แมนเบิดสตรอเบอรี่ มาเด้อผู้ใดสิมาเก็บนำกันพุ่นน่ะแมนเบิดสวน คุณคน เดี๋ยวเด้อหันกล้องให้มันอันนี้ก่อน พุ่นน่ะคน ห้อยรถเขาเจ้าจอดมาเก็บ ซูม พุ่นน่ะคน แมนเบิดน้ำมันนี่ โอ้ยไปก่อนพุ่นน่ะได้ <laughs> ผู้บ่าวหน่อย โอ้ย ไปเก็บอันนั้นทางแดด พี่น้องมองกลางๆนี่ข้างคักสิ ข้างหลาย ก็ว่าสิย่างนี้มันก็หนีบ่พ้นดอกมาเอาจุ่มพี่ละ พุ่นน่ะ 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 สุกแน่บ่สุกแน่ปนกัน เบิ่งพวงนี่บัดนี้ เบิ่งพวงนี่ เบิ่งพวงนี่ <laughs> มื้อนี้มามื้อนี้ตั้งมาเฮ็ดคลิปถ่ายเอาบักสตรอเบอรี่คักๆเด่น พุ่นน่ะ ดีอยู่ทางพี่น้องพุ่น กล้องบ่รู้ว่าชัดบ่ชัดเนาะอ่ะ แม่นเบิดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะสตรอเบอรี่พุ่นน่ะ อันทางนั้นมันถึกแดดบางหันข้ามไปอีกฝั่งนึงถึกแดดบ่แซ่บ ส้ม อันนี้ก็ส้ม กินไปกินมาส้มสิบ่ได้เทขึ้นซะบ่พี่น้อง หึ เก็บไปเก็บมาส้มสิบ่ได้เทขึ้นกองไว้เลยย่างออกไปบ่ได้เอาเด้อสิบ่ได้วางสิติ นะ ส้มไหม กินไปกินมาส้มปิดเลย เอาหน่อยแดงงามๆ หน่วยนี้งาม เอาหน่วยพอปานกลาง ใหญ่หลายก็บ่แซ่บ ป๊าด สิได้เต็มกะละมังล่ะ หันไปทางใดก็มีแต่หน่วยเป็นตาเอา มาพี่น้องมากินนำกัน โอ้ย นั่งอยู่กับป่ามันกินอิ่มๆ เลยพุ้นน่ะ เขาเจ้าก็ฉลาดพี่น้อง เขาเจ้าบ่ต้องเก็บไปขายแบบว่า ให้คนมาหาเก็บเอา เก็บเอาเอง ปลูกซื่อๆ แล้วก็ให้คนมาเก็บเอา ก็เป็นผู้ชั่งกิโลคิดเงินอยู่ในฮ่มพุ้น ผู้ใดอยากได้น้อยได้หลายก็มาเก็บเอา มานำกันหลายๆ คนก็บ่ได้เสียค่าเข้าเด้พี่น้อง คันแม่นย่างเข้ามาสิกะ มาเล่นมาเก็บมากินได้สบายเด้ แต่ว่าอันบัดเฮาออกไปเฮาเอาไปชั่งกิโล โอ้ย หมวกก็ได้ สั่งหมวกเด้ เสียบ่นี่ เขามาบ่ไกลเด้นี่ จากกระท่อมมานี่ เขาเจ้าย่างไปไกลๆ พุ้น เฮาบ่ไปไกลเลยแหล้ว มันบ่อึดแม่นอยู่ไกลๆ พี่น้อง 4 ล้านดวงใจ สาวกาฬสินธุ์เบิ่งแล้วมันเป็นแดดๆ เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่ มื้อนี้สามหน่วยนี่ก็งาม โอ๊ย มันบ่คันสุกคัก แต่ว่าก็เก็บได้แล้ว ต้นสุกคักก็สุก แม่นดากสาวกาฬสินธุ์เปียกเอเล่ นั่งบักอันสตรอเบอรี่ทางฝั่งนี่ <laughs> ก้นเปียกเลย อันนี้ก็ทันได้สุกคัก ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ 4 ล้านดวงใจ นี่ อันนี้ยังคักพวงนี่ คักขนาด สตรอเบอรี่ พุ้นนะ เนาะ เขาปลูกแกแม่นดกคัก พวกสวนนี่ เขาเจ้าฮู้วิธีปลูก เป็นซุต้นซุกีซุอันละรส โอ้ยฮ้อน ถ่ายไปหลายก็ฮ้อนไปหลาย ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ได้หลายเติบแล้ว สิไล่จักชั่วโมงหนึ่งก็สิลงดอก เขาเอิ้นไปเฮ็ดงานบ่ไป อัน สิมาเอาบักสตรอเบอรี่ซั่นนี่เพิ่น <laughs> เขาเอิ้นไปเฮ็ดงานบ่ไป มาเก็บบักสตรอเบอรี่เพิ่นว่า อันนี้บ่ทันสุกคัก อันนี้ คุณนะ เขาจะเอาเฟี้ยงมาใส่ เนี่ย คุณนะ เอาหน่วยใดพี่น้อง งามเบิดซุหน่วย เอาจักหน่วย เอาหน่วยเดียว เอาสองหน่วย โอ้ย ฮ้อน หลายคักหลายแน่คุณ นี่ล่ะเขาเอิ้นบุฟเฟ่ต์นะ หน่วยใหญ่ๆ โอ้ย กล้องก็ได้ เห็นบ่ ดกคัก เปิดให้เบิ่งคุณ หลาย หลายคักคุณน่ะ แม่นเบิด โอ้ย ดากเปียกได้แบบนั่งทับบักสตรอเบอรี่ เอเลเลย เดี๋ยวสิไปถ่ายเอารูปฝั่งนี้ โอ้ย เขาบอกให้ไปเก็บพู้น สวนทางพู้นไกลๆ เก็บนี่แล้ว หม่องมันไกลๆนี่ ผ่านย่างไกล อันนี้มีบ่หน่วยใหญ่ปานใด อยู่หม่องสาวกาฬสินธุ์เขาแรกๆ กันจังคัก นะ